สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผ ม
ครับ เออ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 
ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่คชา
บาเธอ
Brother
ปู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 วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ป้าป้า
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวชู
ผม ฮัลโหล โอ้ย
คชาบราเธอร์ฮะในช่วงคชาเหล่าเรื่อง
เราเรื่องอีกแล้ว
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องรักครั้งแรกครับ
รักครั้งแรก
รักครั้งแรกหัวใจแตกสลาย
หัวใจ แตก เราจะมาเล่าเรื่องรักครั้งแรกของแต่ละคนกันนะครับ
ผมว่าหลายๆคนก็ต้องต้องเคยมีอยู่แล้วแหละ
เออมันต้องมันต้องมีอยู่แล้ว
ครับผม
มันต้องมีอยู่แล้ว
อี พี นี้ร้อนๆหนาวๆ
สำหรับเฮียก่อนเลย
มันแบ่งได้หลายอย่างมากเลยเอ้ยรักครั้งแรก puppy love ครั้งแรกก็ได้หรือว่าจะเป็นเอ้ยสิ่งที่เราเรียกว่ารักที่แบบจริงๆจังๆครั้ง
อืมอืม
อ่า
แรกอย่างนี้ก็ได้
มันแปลว่าจะที่เราจะเล่าคือเกี่ยวประสบการณ์ความรักโอ้น้องอ่านดีกว่าเพื่อได้ความเท่าเทียม
เอาอีกแล้วครับผมโอ้น้อยออกเพื่ออะไร
โอ้ อ่าก็มึงคนแรกนี่ไงอ่ะเป่าพี่หยบฮะกูแพ้ทุกรอบนะจริง
รักครั้งแรกใช่ไหมเราว่ามันไม่ได้เรียกว่ารักอะมันคือ puppy love หรือมันคืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าความความชอบ
ครับ
เออมันคือความชอบน่าจะประมาณอนุบาลสามครับ
เออมันคือ โอ้โหไกลตัวแล้วนะ
ดึงเลยนะแองกากันตั้งแต่เด็กเลยนะอ้าวมาบ้ามามาต่อ
อนุบาลสามใช่ไหมก็คือปกติเวลาเราเรียนโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมแล้วก็เวลากลับบ้านเนี่ยก็จะมีรถตู้ของโรงเรียนเนี่ยขับไปส่งตามแต่ละบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วเราก็ไปเจอเจอเด็กผู้หญิงคนเนี่ยอยู่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนั่งแบบเบาะติดติด
อืมอืมอืม
อ่า
กัน จำได้ว่าเอออยู่ดีก็คุยกันนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบมันก็มีแบบ
ใจง่ายอยู่นะเราตอนจริงนะ
เออ
ตั้งแต่เด็ก
มึงไม่ต้องว่ากูของมึงเดิมเดิม
<laughs>
สมัยนั้นก็จะมีกิจกรรมบนรถตู้เวลาคุณครูก็จะมีแบบเกมให้เล่น
ไม่เคยมี
เฮ้ยจริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ของเคนไม่ได้เหรอของเคนนี่ตอนเด็กๆคือพอขึ้นรถเขาก็ให้นอนเลยนะแบบพูดถึงแบบขึ้นปุ๊บอ่ะนอนเลยไม่ไม่มีมาเล่นไงเขา
ใช่เหรอ เออไม่รู้ไม่เคยเล่น
มันอาจมันอาจจะแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เด็กก็ต้องพักผ่อน
แล้วแต่โรงเรียน
ครูแล้วแต่คนด้วยอะไรเงี้ยมันแบบไอ้คิดเลขแข่งกันใครชนะ
อ๋อ อ่า
อ่าได้ลูกอม
ได้ ได้
โอเค
ได้อะไร
ได้
โอเค
ว่าไป
ลูกอมเราได้ได้ปลาเส้นขนมปลาเส้นมา
อ่าอ่าอ่า
คิดเลขเร็วได้มา
เออ
อืม
โอ้อย่างรอ
อ๋อคือ คือคิดเลขเสร็จปุ๊บ
แบ่งแบ่งอ่ะ
แบ่งหญิงแบ่งหญิง
พอหลังๆมามีขนมมีอะไรก็แบ่งกันก็อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อื
ก็จะเป็
า
ม
น
ก็กลายเป็น puppy love ไป
puppy love
ครับของผมโอเค
สมัยวัยเด็กๆแล้วก็ตอนเด็กๆมีวันหนึ่งได้ตังค์ไปห้าบาทซึ่งมันเยอะมาก
อ๋อ
เออ
อืม
ซื้อขนมโตเกียวแบ่งเหมือน
เฮ้ย
เออ
เดิม
คุณพระ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานจัดจัดแต่นี่คือตอนสมัยอนุบาลโตขึ้นมามีอะไรมีประสบการณ์อะไรไหม
โอ้เอาเอาครั้งไหนอ่ะเขาบอกอยู่ว่ารักครั้งแรกอันนั้นคือแลกไปเลยแลกไปแล้ว
แล้วล่ะ โอ้ยแลกเกินอ่ะนะมันแลกเกินมันคนดูเขาไม่อยากฟังหรอก
อ๋อ
กูก็หนีออกไป safe zone รอ
<laughs>
พอหลังจากนั้นมาใช่ไหมไม่ไม่ใช่ puppy love ละมันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยการแอบชอบครั้งแรก
อ๋อ โอเคโอเค
อ่า
เป็นการแบบเฮ้ยโตขึ้นมาเริ่มแบบเริ่มมีความแบบนึกคิดเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแล้วก็เอ้ยมีความรู้สึกแบบแอบชอบครั้งแรกอย่างเงี้ย
อืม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 
อืมแล้วรู้สึกยังไงตอนโตตอนตอนเด็กกับตอนโตแตกต่างกันไหม
ครับ ต่างนะอนุบาลอะไม่ได้อะไรไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นพอโตขึ้นมามันก็เริ่มแบบเออมีความแบบรู้สึก
อ่า ครับ
มีความคิดอะไรมากขึ้น
อืม
เป็นตอนประถมก็คือแอบชอบเพื่อนในชั้นเรียน
อืม
มันก็เหมือนแบบเป็นพฤติกรรมที่แบบเอ้ยเราอยากจะเลียนแบบหรือหรือแบบเออหรืออยากจะทำตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
อ๋อ อ
มันมีความแบบเอ้ยเขาชอบทำอะไรเราก็เอ้ยอยากทำได้บ้าง
อ่
ครับ
แบบมันประมาณว่าหาเรื่องเข้าเออแบบเผื่อแบบเข้าไปคุยได้หาเรื่องคุยได้อะไรอย่างนี้แต่ตอนนั้นไม่กล้าเว้ยมีเขามีงานอดิเรกที่เขาชอบทำเงี้ยเอ้ย
าทำตามทำตาม เออ
ครับ
เราเราก็ไปไปฝึกทำตามได้แล้วนะแต่แบบก็ไม่กล้าเข้าไปคุยอะไร
อ่า
งานอดิเรกนั้นคือไปซ้อมแบบเอาหัวใส่กับจระเข้สไลด์มา
โอ้โหบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่สัมภาษณ์นะ
เอาบ้าน บ้านอยู่สามพรานทำสวนไอ้นี่ทำบึงจระเข้อยู่
เออ โอ้ทำสวนจระเข้เออ
ว่าต่อ
นั่นแหละมันก็มันก็เป็นอะไรประมาณนั้นแต่แบบความรู้สึกตอนแอบชอบครั้งแรกมันคือแบบเฮ้ยโหโลกมันดูแบบสดใสจัง
สดใส
เออสีชมพูสีชมพู
เลยวะ เอ้ ยแบบ
ชมพูทำได้ทุกอย่างอ่ะ
เออถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงครั้งแรกอ่ะมันก็คงจะเป็นอะไรประมาณนั้น
ครับ อืมตัดขึ้นมามี
นั่นมันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วเว้ย
อ๋อ
มันมีแบบครั้งแรกไปแล้วอย่างเงี้ย
ครับครับ
ครั้งต่อไปมันก็จะเป็นสองสามสี่แต่สิ่งที่มัน
เออ
อ๋อ
ต่างแล้วว่ามันคือประสบการณ์ว่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าครั้งแรกของใครหลายๆคนมันจะเราจะต้องทำอะไรเด๋อๆสัก
อ๋อ เออ
สักหน่อยหนึ่ง
เออ
เออทำอะไรเดิมๆไหมเราอยากรู้ทำอะไรเดิมๆไหม
อะเออ เราจะต้องมีอะไรเด๋อ
ไม่เว้ยเราเป็นคนที่แบบเหมือนแบบเหมือนเป็น stalker เหมือนเป็นวิญญาณอยู่มุมห้องอ่ะมันจะเป็นสายนั้นไม่ได้
ๆอ่า
อ๋อ
keep cool เป็นวิญญาณอยู่มุมห้องมันจะไม่ค่อยทำอะไรเด๋อๆ
อ่
ครับ
จะเป็นสายแบบสังเกตพฤติกรรมรักครั้งแรกอย่างเดียวพออกหักครั้งแรกด้วยไหม
า ครับ
เออเอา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 เราของมึงถ้ามึงอยากเล่านี่มึงเล่าเลยเอามึงเล่าเลยจะได้ไปทั้งหมด
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ได้คิดมาด้วยชิบหายแล้ว
มา มา เฮ้ยสาบานนะคลิปนี้ออกไปกูยังกูยังจะอยู่สุขกูยังอยู่กูความมั่นคงทางครอบครัวกูโอเคนะ
โอ้ยมันผ่านมานานแล้ว
ช่วย เออก็ผ่านมานานแล้วไง
เฮ้ยใจเย็นดิคอยดูในช่อง Kacha Brothers ไว้นะครับถ้าคลิปแต่งงานเกียนหายไปก็รู้เรื่อง
มามา
อกหักครั้งแรกใช่ไหมก็คือตอนนั้นก็แบบเหมือนไปชอบกับคนคนนึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เออเหมือนประมาณว่าต่างคนต่างชอบอะไรประมาณนี้หรือกูคิดไปเองว่า
อืม
อ่ะก็ถ้าอกหักก็มีสิทธิ์คิดไปเองสูงอยู่
<laughs> นั่นแหละครับแล้วก็แบบทีนี้เขาก็ต้องไปเรียนต่อ
คุ้นๆนะ
เออ
เอาเล่าต่อเล่าต่ออยากรู้อยากรู้
พอไปเรียนต่อมันก็แบบโหตอนนั้นมันเด็กอะเราเชื่อว่าหลายๆคนมันต้องแบบทำอะไรที่กลับมาแบบเราย้อนกลับไปดูแล้วแบบ
เออเออเออตลก
อีหยังวะอกหักใช่ไหมพอแบบรู้ว่าแบบอ๋อกลับมาสองปีแล้วแบบ
อืมอืม
อ๋อเขามีคุยกับคนใหม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยื
อ มอ๋อ
เป็นอะไรประมาณนั้นนี่แบบเออ
ครับอืม
รักครั้งแรกอกหักครั้งแรก
อ๋อมันก็จะแซ่ๆนิดหน่อย
เนาะ
ตรงตรงว่าแสหัวใจ
หน่อยๆอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอหนัก
ตอนนั้นตอนนั้นมันเด็กไง
ตอนนั้นก็ตอนนั้นตอนนั้นเสียทรงนานไหม
ใช่
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งนะฮะ
เอ๊
ต่อไป
หรือจะคิวก่อนแล้วเก็บมาไว้ท้าย
เออไอไอ Kent เชื่อกูของกูก็ใช้ได้อยู่
เอาเอาเปิดหัวอย่างนี้มา
เออเอามา Kent อยากเล่าเต็มทีแล้วมาอ่ะรักครั้งแรกก่อน
รักครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่คลอดออกมาเนี่ยผมก็เจอรักครั้งแรก
ไอ้ไม่ใช่แน่เราเล่นเบสเซฟอีกแล้ว
รักครั้งแรกตอนเด็กๆเหมือนกันตอนประถมครับ
อ่า
เป็นไงเป็นไง
ก็เป็นก็เป็นอย่างที่เป็นกันทั่วๆทุกคนเป็นกันทั้งหมดติดอ่าง
มึงเเราเริ่มพูดไม่เป็นภาษาแล้วอ่ะเรา
ไม่ก็ตอนเด็กๆนะก็ตอนประถมก็เราก็คือแอบชอบเพื่อนในห้องอยู่คนหนึ่งนะก็คือแอบชอบแต่ตอนนั้นมันก็เป็นแบบว่าเราตอนนั้นตอนเด็กๆอะต้องยอมรับว่าอันนี้อันนี้คือพูดตรงๆนะตอนเด็กๆอะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแบบหน้าตาหน้าตาไม่ดีอะอย่างตอนเด็กๆอะถ้าเป็นคนรูปที่เราถ่ายครอบครัวกันอะเคนจะทำหน้าตาแบบแปลกๆไว้จะเหมือนแบบ
อืม เออใช่ใช่
หน้าจะหน้า
เคนชอบทำเบี้ยวแบบ
หน้าเหี้ย เลย ถ่ายรูปมึงไม่อยู่ในเฟรมเงี้ยเอออย่างเงี้ยผมจะเป็นคนอย่างนั้นแล้วคือเป็นเป็นคนอย่างนั้นแล้วแล้วก็จะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
เออ
อือฮึ
ครับพอมั่นใจเนี่ยเวลาไปชอบใครเราก็จะไม่แบบไม่กล้าไปแบบไม่
อืมอืม
แบบไปคุยตรงๆก็จะแบบคล้ายๆสไตล์เฮียก็แบบเอ้ยแอบชอบ
อืม
แต่ของผมอาจจะแบบผมก็จะ stalker จะพูดว่าอย่างนั้นเป็น stalker ก็ได้นะแม่งแบบน่ากลัวมากคือสมมุติเราชอบคนเนี้ยเราก็จะแบบอารมณ์อ่ะเราเราเราบอกเพื่อนเราว่าเฮ้ยเราชอบแต่เราก็ไม่กล้าไปคุยกับคนนั้นเพราะเราอายเราเป็นคนที่อายอ่ะแต่เราทำการได้ว่าเราลอกเลียนพฤติกรรมเขาหมดเลยเออมันจะมีเรียนอะไรเราก็จะพยายามเรียนนู่นนะเราจะทำทำนู่นทำนี่
อืมอืม อืมอืม
ขนาดที่ว่าตอนเด็กๆตลกอ่ะเขากินขนมอ่ะ
อืม
เขากินขนมแบบขนมเลอ่ะ
อืม
ซองกินแล้วทิ้งกูพับเก็บใส่กระเป๋าตังค์ไว้
โอ้
โอ๊ย
เนี่ยเนี่ยคืออะไรเด๋อเด๋อเนี่ย
เออแล้วสมัยก่อนนั้นกระเป๋าตังค์กูมีแต่ขยะช้างน้อยแน่นอนโอริโอแน่นอนตอนเด็กๆเราไม่รู้เว้ยเราเราก็เก็บมาแล้วเราก็แล้วเราก็งงเราเก็บในกระเป๋าตังค์แล้วตังค์ก็ไม่มีนะแต่มีแต่ขยะ แต่พอโตขึ้นพอเราเข้าพอเราเรียนจบประถมมันก็เหมือนว่าอารมณ์แบบความเป็นเด็กเว้ย
อืม
คือเราชอบเพราะแบบชอบความเป็นเด็กเราแบบไร้เดียงสาเหมือนเพลงของพี่
อ่า
Big Ass อย่างเงี้ย
เออ
แบบเราไร้เดียงสาเราแค่ชอบแล้วก็พอเข้ามัธยมก็เลิกลากันไปไม่ได้เลิกลาคือ
เออ เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรคือเลิกลาก็คือแยกแยกกันไม่ได้มีอะไรเลยเพราะยังเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยอะไรอย่างนี้เราตอนนั้นเราก็ไม่ได้นี่อะไรเสร็จแล้วพอเข้ามาที่มัธยมคือของผม
อ่า
ของผม
มึงอึกอักอะ
แต่พอตอนมัธยมคณะสังคมมันก็เริ่มเปิดกว้างขึ้นละคณะเราก็เจอคนที่เยอะมากขึ้นแต่คณะที่จะบอกจริงคือตอนมัธยมกับประถมผมก็ใกล้เคียงกันตรงที่ว่าผมก็ไม่ได้มีไม่ได้มีหน้าตาไม่ได้มีแบบสปอตไลท์มาส่องไม่ได้มีอะไรแบบที่จะให้เด่นนะอย่างอย่างในโรงเรียนมันต้องมีอ่านเป็นนักฟุตบอลเป็นนักดนตรี
อืมอืม อืม อ่าอ่าอ่า
เป็นนักร้องหรือเป็นพิธีกรหรืออะไรมันจะเป็นเฮ้ยโหพี่คนนี้คนนี้เราเป็นแบบเป็นคนที่เงียบเงียบนิ่งๆเราก็ไปชอบคนนู้นบ้างชอบคนนี้บ้างแต่คือด้วยความชอบเงี้ยแต่มันก็แบบก็อย่างเมื่อเราอายเราเป็นคนขี้อายคณะพอเข้ามัธยมเมื่อขึ้นเราก็เริ่มแบบนี่ละเราก็เริ่มดูแลตัวเองอ่ะเราเริ่มมาใส่คอนแทคเลนส์เราเริ่มมา
เออ อืมอืม
เข้าเนื้อเรื่องสักที
ก็เข้าแล้วนี่ไง
สัตว์อ้อมอยู่นั่นแหละ
อันนี้อันนี้
คราวนี้พยายามตีวง safe อยู่ <laughs> ตีวง safe ไม่แต่อันนี้ผมพูดเลยนะ รักครั้งแรกของผมนะจริงที่เรียกว่ารักเลยนะแบบปัจจุบันตอนนั้นอายุขนาดแล้วมองย้อนกลับไปที่เรียกว่ารักนะก็คือเจอเนี่ยเจอเจอเมียผมเนี่ยแหละ
เอ้ยเอ้ย
เอาจริงๆ
โอ้ไม่ได
โอ้
เอาจริงๆเอา
ไอ้เหี้ยมึงขับรถออกไปตายนอกวงเลยอย่างเงี้ยมึงไม่เข้าตรงกลางแล้วอ่ะมึงยอมแพ้
ไม่ฟังก่อนคือจริงๆไม่คือถามนี้ว่าเคยมีแฟนก่อนที่จะมาเจอเจอภรรยาคนนี้ไหม
เอาเคยไหม
ก็เคยต้องยอมรับอยู่แล้วแต่ตอนนั้นมันเป็นอารมณ์แบบวัยเด็กอ่ะเราเห็นคนอื่นเขามีแฟนคนอื่นเขามีแฟนแล้วก็เฮ้ยเราก็อยากมีบ้างถ้ามองย้อนจริงมันมันมันไม่ได้เรียกว่ารักครับเพราะว่าขณะนั้นเรา มันยังมันยังไม่ใช่ตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์ณตอนนั้นเหมือนเรากำลังขณะนั้นพยายามเปลี่ยนเป็นอีกคนนึง
อืม
เพื่อจะให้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 เขาชอบเราแต่
อืม
อย่างเงี้ยเราเป็นตัวเราแล้วเขาก็เป็นตัวเราแล้วเราก็มาชอบกันอะไรเงี้ยมันมันมันคนละแบบกันคำว่ารัก
โอ้โหไอ้เหี้ยมันหาทางออกจนจบสวยจนได้
ไม่แต่แต่ก็พูดตามตรงว่าเออเคยมีแฟนก่อนหน้านั้นแต่ก็คือมันก็เลิกลากันตามด้วยความเป็นเด็กกันแหละ
อ่า
อ่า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 
คือมันพอมันไปด้วยกันไม่ได้มันก็เลิกกัน
อ่าไหนๆพูดเรื่องเลิกลาแล้วอกหักครั้งแรกอ่ะ
อ่าเรา
อกหักครั้งแรกเหรอ
เออเออโอ้ครั้งแรกเหมือนกูจำได้เลยด้วยซ้ำ
ฮ่าฮ่า
อ่าอ่า
ฮ่า ครั้งไหนพูดดีๆไม่ต้องพูดถ้านับว่าอกหักเอาไม่เกี่ยวกับรักนะรักเราโยนรัก
อ่าอ่า เอาอกหัก
รักรักเราขึ้นหิ้งมาแล้วรักกูเคลียร์แล้วนะ รักกูเคลียร์ประเด็นกูขึ้นหิ้งกันแล้วนะ
อ่าเอาหักอกหักอกหัก
เอาอกหักคืออกหักแบบรักกุ๊กกิ๊กไม่ได้คิดอะไรอ่ะแบบเด็กๆอ่ะ
เออเออ เออ
เขารู้หมดแล้ว
มึงอธิบายเยอะเกิน
เดี๋ยว
โคตรลนเลย
เดี๋ยวเผื่อมีคนไม่
หล้นจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีคนไม่เข้าใจ
ใครใครจะไม่เข้าใจ
แถวเนี้ยเพราะไม่บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนเผื่อมีคนไม่เข้าใจเผื่อมีคนไม่เข้าใจตอนนั้นก็ลมแบบว่าก็มีก็มีแฟนแหละ
อืม
ครับแล้วเราก็เป็นตอนนั้นผมก็เล่นดนตรีอยู่ก็มีสายหนึ่งโทรมาหาผมผมก็ฮัลโหลเออเขาถามว่าทำอะไรอยู่นี่เนี่ยทำอะไรอยู่เขาบอกมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยก็คิดว่าไม่มีอะไรพอเสร็จก็วางหูไปก็พอซ้อมดนตรีเสร็จก็มาโทรกลับเขาก็บอกว่าเขา อยากจะเลิกคบกับเราแล้วขอกลับไปคบกับรุ่นพี่ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้มาก่อนว่าเอ๊ะเรื่องมันเกิดขึ้นอะไรคือพอเราเลิกกันตอนนั้นมันก็ร้องไห้มันก็เสียใจนะร้องไห้ว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดวะเฮ้ยงงอ่ะคืออกหักดังป๊ะอ่ะ
เออเออ
เหมือนไม่คมหักดังป๊ะอ่ะเออแต่มันก็อย่างที่เฮียบอกเราก็ฟื้นตัวแป๊บเดียวอาทิตย์เดียวเราก็แบบเออก็ถือไม่มีก็ไม่มี
อืมใช่เหรอวะ
ใช่เอาเอาเรื่องของมึงอะไรเนี่ยกูอาจจะกูอาจจะ
อกหักอ่ะที่มึงถึงกับไปร้องเพลงอ่ะร้องเพลงให้เขาอ่ะ
อ๋ออันนั้น อันนั้นเด็กแล้วมันไม่นับเปล่า
เออก็เด็กไงก็ถืออกหักเปล่าต้องถาม
อ๋ออ๋ออันนั้นเหรอ
อ่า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 
อันนั้นอันนั้นเดียวกันอ๋อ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 โอเคโอเคโอเคพอจำได้อันนั้นเรียกว่าอกหักไหมเหรออันนั้นเรียกว่าเสียใจดีกว่า
อ่าก็อกหักกันแหละ
ไม่ไม่คนละอันกันคนละอันถือว่าถือว่าไม่นับมึงจำรายละเอียดแม่นเหมือนกันเนี่ยกูยังกูลืมหมดแล้วเนี่ย
มีพี่มัมเพลงนึงอ่ะกูจำได้
ไม่เพลงพี่มาไม่พี่มามันนั้นร้องปกติ
อ๋อ
ตอนนั้นเหรอตอนนั้นมันเป็นเรื่องของ เด็กครับแบบว่าเวลาเราชอบใครสักคนเนี่ยแล้วเราก็ชอบมากๆเฮ้ยแต่ผมเจ๋งมากนะผมไปบอกเขาเลยนะผมต้องเท้าความว่าตอนนั้นสมัยเรียนร้องเพลง
อืม
อ่าแล้วเขาก็อยู่ในเรียนร้องเพลงเหมือนกันเราก็ชอบเขาชอบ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 เสร็จปุ๊บเหมือนเป็นงานแสดงมั้งครับที่ทุกคนแบบจะเอาโชว์ของตัวเองขึ้นมาโชว์โชว์โชว์แล้วก็ไปโชว์กันคนที่เราปลื้มเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาก็รู้ว่าเราปลื้มแหละเขาก็โอเคแต่เราไม่รู้เราเขามีแฟนแต่เราบอกหลอกตัวเองว่าเราเอ้ยไม่เชื่อ
อ่าก็คือแบบ อืม
เสร็จแล้วเขาพาแฟนมาเราก็รับไม่ได้เลย
เจ็บ
เจ็บดิทำทำยังไงอะ
เอาไว้ เอา
เดินไปบอกเขาเลย
ใช่
ใจยังถึงเดินไปบอกเขาเลยว่าทำไมต้องพาแฟนมาด้วยโอ้
โอ้
มึงเป็นใคร พูดอย่างนี้เลยแล้วเขาก็คือเราก็ไม่ได้คุยเขาเลยเพราะว่าเราเราทำตัวทำตัวซื่อบื้อมากอ่ะอยู่ดีมีคนไปบอกงั้นมันก็แบบเออแปลกงั้นก็เลยไม่ได้คุยแล้วก็ผ่านมาก็ไม่มีอะไรพอเถอะ
อืม เออเออเออ เออจบสวยจบสวยขึ้นหิ้งจบสวย
พอ ไม่แต่รักเราเราโอ้โหรัก
รู้แล้ว
มัน รักอ่ะ
รักอ่ะเอ็นเขอยืมมือคิวมั่งดีกว่า
อ่าของคิว
โอเคก็รายการเราก็จบ
ยังไม่จบ
พูดถึงรักครั้งแรก
เอาคลีนคลีนนะ
รักครั้งแรกนี่ประถมก่อนเลยทุกคนต้องเริ่มประถมเราย้อนคิดย้อนกลับไปเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันคือความรักเว้ยแต่ว่าณตอนนั้นเราเด็กอะเด็กๆมันอาจจะคิดอย่างนั้นก็คือเป็นเป็นเพื่อนห้องเดียวกันนี่แหละเพื่อนห้องเดียวกันแต่ประมาณป
ครับ อืม ชื่อ
ปหนึ่งปสองนี่ <laughs> บอกชื่อได้ที่ไหนเล่าจำหน้าแทบจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำแต่จำได้แต่จำได้ว่าที่ชอบเขาเพราะว่าเขาเก่งเป็นนักกีฬาว่ายน้ำโรงเรียนอะไรเงี้ยเราชอบมากเว้ยแล้วจริงๆถ้านับช่วงเวลาที่ชอบอ่ะมันคือตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกเลยด้วยซ้ำคือแบบเราชอบมากแล้วก็แบบถูกผลัดพรากจากกันเพราะตอนแรกตอนปหนึ่งกับปสองอยู่ห้องเดียวกัน
เยส อืม อืม ครับ
อืมแต่ทีนี้ปสามเขาเรียนเก่งแล้วไง
อ๋อ
เขาย้ายเขาย้ายไปอยู่ห้องคิงแล้วกูยังอยู่ห้องเดิมอยู่ก็แบบพอเราแยกกันเสร็จปุ๊บมันก็มันก็เริ่มแบบว่าไม่ค่อยได้เจอกันเราก็มีแอบแอบแบบเดินผ่านห้องอ่ะ
ครับ อืม
เดินผ่านห้องคิงเพื่อที่จะแบบ
อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ยแบบ
แอลเขาแอลแอล
เหลียวเหลียวเหลียวมองเหลียวมองแต่ไม่แต่จริงๆไม่รู้เลยนะว่าเขารู้หรือเปล่า
เหลียวเหลียว ถ้าเป็นภาพเป็นกล้องนี่กล้องรับหน้าแล้วนะมองเลี้ยวหลังกล้องต้องรับแล้วนะ
เออแบบ เออเออแบบเอี้ยวเอี้ยวตัวมองอ่ะ
รับมามองรับมามองนะ
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะโดนโถมจากฝั่งเพื่อนไปเพราะเพื่อนเรารู้ใช่ไหม
มันแห่มันแบบ
คนนี้รักคนนี้คนนู้นรักคนนี้เออมันมันจะเป็นมัน
ไง
ชง
จะเป็นเทรนเออ
เอ้ยเอ้ยชอบกันปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบกันปะเนี่ยอะไรเงี้ย
เชื่อเชื่อร้อยทั้งร้อยไอ้พวก
บ้าแล้วเราเราเราจะเก็บอาการไม่อยู่
เออ
ไอ้พวกร้อยทั้งร้อยตัวชงอ่ะพาพังทุกคน
เออจริงๆก็น่าจะไม่รู้นะจนถึงวันนี้ก็น่าจะยังไม่รู้
เขาชื่อ
กูเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชอบหรือเปล่า
ไว้
เล่นมุกปะ
นี่
เขาไม่รู้
เขาเขาไม่รู้
จะมันจะมีวีรกรรมที่เราทำหลายอย่างเหมือนกัน
อ่ะมีอะไรบ้างที่แบบ
โอ้ของกูเด็ดเลย
จริงเหรอ
คือคือเราจะจำได้ว่าจำแค่รถทะเบียนรถของเขาเวลาเขาขับกลับบ้านได้
เฮ้ยเออ
อืมตอนพ่อเขามารับเงี้ยเราจำพ่อเขาได้ไง
เออ
แล้วสมัยนั้นมันจะมีนี่ Heartbeat ข้างหลังมันจะ
มันจะมี
เขียน
มีเขียนได้เราก็เด็กๆเลยอย่างซิ่งเขียนไปเลยรักนะ
อ่า ไอ้
เรารถพ่อเรารถพ่อกับรถกระบะมันมีแคปข้างหลัง
ฮ่า อ่า
โล่งๆกูเยอะ
ย้อนย้อนย้อน
ย้อน เดินไม่ย้อน
ไอ้
แล้วก็วิ่งวิ่งอ่ะวิ่งหนีอ่ะ
มึงไม่เขียนชื่ออ่ะเขาจะรู้ไหมอ่ะ
เอาก็แบบเราก็เราก็ไม่อยากเปิดเผยไงเออแต่ว่าแบบอยากให้รู้ว่ามีคนรักนะก็หย่อนไปสักหนึ่งที
อ่าอ่า อ่า อ่าย้อนลงไป
แก
มันก็มีอีกอันหนึ่งโรงเรียนผมอ่ะมันจะมีพวกแบบโบชัวหรืออะไรเงี้ยแบบเขาเรียกว่ามันจะมีสรุปนู่นนี่นั่นของโรงเรียนอะไรเงี้ยซึ่งพอเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนมันจะมีรูปติดอยู่เว้ยพวกขโมยของของเพื่อนทุกคนมาเลยแล้วก็มาตัดตัดแล้วก็เอาแต่รูปคนนั้นน่ะ
อืม อ่า อ่า
มีโอ้โหกูจำได้ตอนนั้นในกระเป๋าตังค์มีกระสิบกว่ารูปอ่ะ ตัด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 
อ่า
ไอ้
มึงนี่
คนหนึ่งขยะคนหนึ่ง
คนหนึ่งเก็บขยะ แต่คนหนึ่งโรคจิตแท้ๆ
เอ้ยคนนึงเก็บกูเก็บรูปกูปกติมึงมาเก็บขยะมึงมาแปลกกว่ากูอีก
อ่า เนี่ยก็ตอนนั้นมัน เออตอนนั้นตอนนั้นทำทำไมวะงงเพื่อนก็เพื่อนตัวยุเอาไปเลยไปเลยเขาชอบเดี๋ยวเอาไปเขาชอบ
นั่นแหละแล้วก็พอพอเราจบไปอ่ะตอนแบบโตแล้วปีสองปีที่แล้วกลับไปเราเจอเสื้อเราตอนนี้เราจบปหกใช่ไหมแล้วเพื่อนมันจะเซ็นชื่อให้
อืมอืม อืมอืม
ก็มีแต่ชื่อคนเนี้ยคิวรักอือคิวรัก
<laughs> เพื่อนเพื่อนคนต้องตี
เออไอเด็กเวรแม่งเขียนเต็มหลังหลังแบบหลังใหญ่ๆเลยคิวรักหัวใจตัวโตๆอ่ะแบบพอเราพอเรากลับกลับไปดูแล้วก็เออตลกดีว่ะพอแต่พอแบบช่วงจบปหกไปผมก็ไม่ได้เรียนโคราชแล้วไงเข้ามาเรียนที่สระบุรี
เลย อ่า
อ่า
อ่าที่มาเจอเฮียตอนนั้นที่มาเรียนกับเฮีย
อ่าอันนี้อันนี้เรื่องอันนี้เรื่องเขาสองคนเรื่องเขาสองคน
ใช่ที่มาเรียนที่สระบุรีก็เลย
อ่ามาตั้งใจฟังแล้วอันนี้ไม่รู้
ก็เลยไม่มีไม่เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้สานต่อแล้วไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้แต่สระบุรีไม่มีอะไร
ครับ ครับอืม
สรุปไม่มี
ไม่มี
อืมเข้ามา
เข้ามาเอาช่วงมีเอาช่วงแบบอกหักอ่ะเอออกหัก
อกหักอกหักแล้ว ก็รักครั้งแรกความอกหักครั้งแรกอ่ะนี่คือคนเดียวกันก็คือแฟนคนแรกคือ
เออ
ตอนนั้นช่วง
<laughs> หัวอกเดียวกัน
เฮ้ยผมกล้าเล่าผมกล้าเล่า
โอเคโอเคทุกคนกล้าเล่าหมดมึง
มึงอ่ะไม่กล้าเล่า
กูเล่าไปแล้ว
เอาละ
โอ้มึงเล่าแบบเอาตัวรอดเล่าแบบ
ชอบส่วนชอบบอกแล้วรักอ่ะรักขึ้นหิ้งอยู่แล้ว รักอ่ะขึ้นหิ้งรักรักไม่มีใครแตะต้อง
พอพูดถึงความรักอะถ้าแบบนับตั้งแต่แฟนที่เราคบกัน
อืม
คนแรกยันคนเนี้ยความรักมันก็คือความรักหมดอะ
ครับ
ผมว่าแบบจะรักหรือไม่รักผมก็รักหมดอะมันก็คือความสวยงามณตอนนั้นอะนะ
ณตอนนั้น
มึงทำคำมึงทำคำน้ำยามกู
อ่าณตอนนั้น เอ้าไม่พูดจริงๆกูพูดจริงๆ
อ๋อและ ในความคิดคิวโอเคโอเคโอเค
อ่าใช่ก็แบบก็แบบณตอนนั้นใครมันก็ต้องรักหมดแหละ
ครับ
เออมันก็มันมันก็คือแบบ
อืม
แบบคนคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
ความรักเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันสวยงามเสมอครับ
ใช่
ครับ
ผม
ครับพี่ตูน
ผม
พี่ตูนกล่าวไว้
บอกไว้
ครับมา
อ่ามันคือช่วงผมจำไม่ได้มหนึ่งมสองได้มั้ง
อืม
ตอนนั้นเจอกันที่ที่เรียนร้องเพลง <laughs> ที่มันมีอาถรรพ์
โอ้ โอ้โห
ก็คนแรกไงก็คน
โอ้
โอเคโอเคโอเค
แรกทุกคน คนแรกคือทุกคนในบ้านรู้หมดเลยจำได้
เออใช่ใช่ใช่อ่าอ่า
ก็ไปเจอกันแล้วก็แบบ
อ่า
คุยกันตอนนั้นคุยกันผ่านอะไรวะ เอ็มเอสเอ็น
เอ็มเอสเอ็น
โอ้
เออตอนเอ็ม
ตึดึง
เอส เอ็น ตึดึงตึดึงคุยกันเรื่อยๆจนสุดท้ายคบกัน
ครับ
เป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบว่าเด็กเด็กห้าวด้วยนะรุ่นพี่ด้วยนะที่คบ
อืม อ่าใช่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 
อ่าเป็นรุ่นพี่โตกว่ามาปีนึง
ใช่ใช่ใช่ตอนปีหนึ่งตอนปีหนึ่ง
คบกันมาเรื่อยๆนี่แหละอ่ะเล่าถึงจุดอกหักเลยเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยนะตลกที่สุด
จำได้ อ่าอ่า
แบบในชีวิตเด่นนะตอนนี้ก็ยังตลกอยู่
ครับครับ
อืม
ก็คือพอพอแบบเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีไลน์มีไลน์คุยกันเนาะ เอ็ม เอส เอ็น กว่าเราจะได้คุยกันทีอ่ะคือเราไม่ได้จะโทรไปบอกว่าเอ้ย
ครับ
on หน่อยจะได้คุยกันมันไม่ใช่คือถ้า on ก็ถ้า
อ่า มันล้อเขา
on ก็คุยไม่ on ก็ไม่ได้คุย
ก็คือ อ่าคือเราออน
อ่าซึ่งแบบว่าเราจะไม่มีทางรู้แบบข่าวสารเขามากมายขนาดนั้นว่าเอ้ยวันนี้เขาไปไหนวันนู้นเขาไปไหนอะไรเงี้ย
ครับ มันไม่มีโซเชียลให้ติดตามเมื่อก่อน
ใช่ ซึ่งมันมีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์ได้ครับหายไปเลยเว้ยซึ่งเอ็มก็ไม่ตอบโทรก็ไม่รับ
ครับ ครับ อืม
เราก็แบบด้วยความเป็นเด็กนี่กูคือกูอกหักเหรอวะแล้วสมัยนั้นมันจะมีไฮไฟใช่ไหม
เฮ้ย ให้ไป
ไฮไฟของทุกคนจะต้องตั้งเพลง
อ่า
อ่าใส่เพลงไว้ในไฮไฟ
ใส่เพลงไว้เอาโค้ดเพลง
อ่าแล้วเออโค้ดเป็นโค้ดเพลงคือใครกดเข้ามาในไฮไฟจะต้องได้ยินเพลงนั้น
อันนี้มีทำโค้ดเมาส์ด้วยเนี่ยเมาส์เป็นลุงๆไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ตอนนั้นถ้าแบบไฮไฟเราเป็นเพลงไหนอ่ะชีวิตเราก็จะประมาณนั้นอ่าโทนโทนประมาณนั้น
มันจะเป็นอ่าโทนมันจะเป็นนานมานั้นโย อ่า
แล้วตอนจังหวะนั้นเรารู้สึกว่าเฮียกูแม่งอกหักแล้วว่ะ
ตอนนั้นเพลงอะไร
กูจัดไปเลยทำได้เพียง
อ้า
โป๊ะ
ว หมดเวลาแล้
อกหักน้ำตาไหลเลย
วเธอคงโอ้มา
แล้วแบบว่ามันแย่มากตรงที่แบบว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมันไม่ได้มีคำแบบบอกเลิกเป็นเป็นทางการเป็นการบอกกันอะไรอย่างงี้ไม่มีเลย
ครับ อืม
แต่หายคือหายไปเลย
อ่ะก็คือต่างคนต่างหายไปเลยเขาก็คงงงซึ่งกูก็งงเหมือนกัน
ครับ ว่าตอนนั้นทำอะไรไปอ่ะ
อ่าใช่ซึ่งว่าแบบเฮียตอนนั้นก็นี่ถือว่าเลิกกันแล้วเหรอวะหรืออะไรเงี้ยแต่เราเสียใจไปแล้วนะเออเสียใจเราแบบร้องไห้ฟูมฟายเลยตอนนั้นนะกับเพื่อน
อืมอืมอืม อืม
พอมันผ่านมาแล้วผ่านมานานแล้วประมาณสองสามปี
อืม
ก็มีโอกาสได้กลับมาคุยกันหมายถึงแบบว่ากลับมาเขาเรียกว่ามาอวยพรปีใหม่
อืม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 
อืมมันมันจะมีพวก Facebook ใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
เราก็อวยพรปีใหม่ทุกคนเลยแล้วดันไปแบบเราไป copy paste อะ <laughs> copy paste หลายๆคนอะเออแล้วก็ไม่ได้ดูก็ไป
โกพี่เพ
copy paste ใส่เขาแต่เขาก็ตอบมาก็อุ้ยอ๋อไม่ได้คุยกันนานเลยสุดท้าย
อืม
<laughs> สิ่งที่พิมพ์ไปผมบอกว่าขอโทษนะ <laughs> ที่ตอนนั้นทำอย่างนั้นเพราะจริงๆอ่ะที่เขาหายไปอ่ะคือเขาแบบแค่ไปเข้าค่ายกับที่โรงเรียน
โอ้โหเสียใจ
<laughs> แค่นั้นเลยเว้ยแล้วก็แบบโทรศัพท์ไม่ได้ใช้อ่ะโทรศัพท์ใช้ไม่ได้
อ๋อเพราะไปนู่นก็
เออไปเข้าค่ายคอมก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช้ไปเข้าค่ายประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรสักอย่างเงี้ย
โอ้โหเห็นโล
แล้วแล้วแล้วแบบเรามารู้ทีหลังเราก็เลยไปขอโทษไงไปขอโทษแต่แบบเราก็ไม่ได้มีอะไรแล้วไงก็ไปขอโทษ
อ่ามัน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 จบไปแล้วอ๋อ
ใช่ก็นั่นนั่นคืออกหักครั้งแรกของผมเป็นงั้นเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ฟังมาเล่ามาสองสามคนอ่ะของมึงเป็นอะไรที่แบบเออดูอยู่ในคอนเทนต์มากสุดเลย
อะไรอ่ะของผมก็ผมก็ไม่ได้มีอะไรนี่นะผมก็เล่าหมดตามปกติ
อืม
อะไรอ่ะมึงอย่ามึงมึงอื้ออ้ามึงเหมือนอยากจะฟังเรื่องอะไรมันไม่มีแล้วกูก็เล่าให้ฟังหมดแล้ว
เอ้ยเราจะเสียงดังดิเออ
กบเกลือน
อย่างที่บอกอะทุกคนนะ
เออ
ครับ
ก็น่าจะต้องเคยส่วนใหญ่น่าจะต้องเคยแหละมีรักครั้งแรกเคยทำอะไรแบบเด๋อๆที่แบบตอนนั้นคิดว่าเอ้ยมันอาจจะเท่กลับมาดูตอน
ใช่ใช่ใช่ต้องเคยต้องเคย เออ เออจริง
อืม
นี้อาจจะดูแบบตลกหรือสนุกอันนี้เราก็แค่มาแชร์ของพวกเราให้ทุกคน
ตอนนั้น
ใช่ครับ
ฟังนะครับถ้าชอบฟัง
นะฮะ นะครับ
นะฮะก็กดไลค์ให้คลิปพวกเราด้วยนะครับผมคอมเมนต์กันได้นะครับ
นะครับเล นะครับว่าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านความรักหรือว่าความ
อ่าถ้าแบบใครเคยทำอะไรตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยมา
เออ
คอมเมนต์ไว้ได้
คอมเมนต์กันนะหรือแบบเจ็บๆก็ได้เราอยากอ่าน
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวว่าติดตามกันต่อนะครับว่า
นะครับผม
อี พี หน้าของคชาบราเธอร์เนี่ยเราจะทำอะไรครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับผม นะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยครับผมวันนี้พวกเรา Kachabrother ไปละ
บ๊ายบาย
โอเคสวัสดีครับ